ຄັກ ນີ້
ໃຫ້ມັນຈະດີ.
ທັກທາຍສະບາຍດີ ແລະ ສະຫວັດດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ FC ເໝິດຄູ່ສຸຄົນເດີ. ສະບາຍດີຕອນແລງໆ ພໍ່ພີ່ນ້ອງ. ຕອນແລງໆ ມື້ນີ້ກະແມ່ນ້ອງໃຈດີກະຊິໄດ້ໄປຫາຢູ່ຂອງກິນ ຫາຂອງຢູ່ຂອງກິນກ່ອນ ບຳລຸງແມ່ນ້ອງໃຈດີກ່ອນພີ່ນ້ອງ. ຕອນແລງໆ ນີ້ເປັນອາຫານນະ. <laughs> ເລີ່ມພໍຈັນດີ.
ສະບາຍດີ. ແດດເຮົາກາງບ້ານເມື່ອກີ້ນີ້ພັດເຂົາເຈົ້າອັນກິນເທີ ໝູເດ້.
ໂອ້ ພໍດີເປັນອາຫານ ໄດ້ກິນອາຫານເນາະ.
ພູດລະແສນ.
ພູດລະແສນ.
ເອົາພູດໜຶ່ງ
ກໍພໍຟັງຢູ່ເນາະ. ແມ່ນຟັງມີຄັກນະພໍ່ຈັນດີ.
ບໍ່ ໄປ ໄປຖາມໃໝ່ຊັ້ນ.
<laughs> ຈະມີແນ່ໃຈເນາະ. ເຈີເດີພໍ່ໃຈດີເດີ ບໍ່ຢາກອາບນ້ຳຝາຍໄດ້.
ລິບມາລົດແລ້ວແຫຼະ.
<laughs> ກາບແລ້ວແຫຼະເນາະ. ບໍ່ມີທາງນະ ເປັນຕາເຍອະຂີ່ລົດ ຍ່າງກັບບໍ່ຢາກຍ່າງແລ້ວຄ່ອຍນະ ຍ່າງກະໜ້າໄດ້ຖອດເກີບ.
ທາງງາມ.
<laughs> ທາງງາມບໍ່? ທາງຂີ້ຕົມ ເຂົາໄມ່ໄດ້ບອກທາງງາມ ທາງຂີ້ຕົມແບບນີ້ນະ.
ທາງໜ້າເຂົາແປ້ງນ້ຳແດງ
<laughs>
ເຂົາແປ້ງເຈົ້າເມີດ ເຈົ້າລົງເອົາໂລດ.
ແມ່ນ້ອງໃຈດີກະມາຮອດພີ້ລະພີ່ນ້ອງເອີຍ ມາຮອດຄັນຜາຍພີ້ລະນະ ຄັນຜາຍໃຫຍ່ພີ້ລະ ເພາະວ່າໝົດບ່າວລະມອນເພິ່ນລົ້ມໝູໂຕໜຶ່ງ. ໝູກະໂຕບັກໃຫຍ່ພໍ່ພີ່ນ້ອງ ຢູ່ລົດໄຖຫັ້ນນະ. ຂ້າງໃນກະພັນ <laughs> ຜັດກັງຄູນ ບ້ານຂ້ອຍນະຮ້ອງວ່າກັງຄູນ.
ແກງນ້ອຍດອກ.
ແດງບໍ່ນີ້ນະ?
ແດງອະ.
ເອີ
ແດງອະພີ່.
<laughs> ຄັນວ່າຊື້ນີ້ກະ 10 20 ພຸ້ນແຫຼະເນາະ. 10 20 ພັນພຸ້ນແຫຼະ ເງິນກີບກະ.
ເອົາ
ເອົາບໍ່ເຈົ້າກະຊີ້ນໝູກະ?
ເອົາລະ. ເຂົາເອົາຊີ້ນໝູພັນຄູ່ພໍ.
<laughs> ພີ່ແມ່ນເຜົາລະລ້ານເນາະ ໄດ້ຂອງຄູນພ້ອມ ໝໍ້ແຂວພ້ອມ. ທັນຮອດແກ່ນມັນບໍ່ນາຍ?
ຍັງ.
ປ້າດໂທ້
ຍົກແກ່ນໃຫ້ໜ້ອຍ.
ນີ້ກໍຮຸບໄປດັງໄຟລະ ຍັງມັກກະລາຢູ່.
ນະ ແກ່ນມັນນ້ອຍ
ນ້ອຍເນາະ. ມັນແກ່ນນ້ອຍ.
ປາຍມັນຕິດໜ້ອຍມາ.
ປາຍມັນບໍ່ນີ້ນະ? ຍັງພໍແລ້ວຊະ. ແລ້ວລະກະໄດ້ອັນນ້ອຍໆໜຶ່ງເນາະນາຍ. <laughs> ຕອນວ່າພັນຈະປ້າໂຕ <laughs> ບັກໃຫຍ່ໜຶ່ງ.
ป้า
จ้อยเลยนี่เคยแห้งตกเลยอ่ะ
มันมีจะได้มาลงไว้เลย
เออสาวจัก จ้อยแห้งเลย
จอยจะได้ผู้สาวเอาจะได้สัน
แม่ไม่ละแม่อยู่ลูกเดียวแบบนั้นนะจ้อย
จะมาเลย
กว่านะมั้ง50กว่า
สองคนหรือว่าจะมีหรอ
8บ่
ความหนาแน่นมันไม่คือเดียวได้น้ำหนักแต่คือคน
8บ่ มัน8เนาะ
คนนะจะจ้อยเนื่องหาหนักได้
จิโล สาวสีเพิ่นกวาด <laughs> ว่าอย่าล้างพ่อพี่น้อยเพราะว่าอย่ามันเละเนาะย้อนเปิ้นก็เก้า
บ้านก่อน
พุ่มเดี๋ยวกินเนาะพุ่มจะพูด18 18หรือ20พูด
จักหัวหน้าวัลมอนผู้ใด
ว่าแล้วว่า หมูนะหมูเจ้า
หมูค่อยหัวหน้าวัลมอน
เพราะว่ากินน้ำไม้ดุปกะละพอเดี๋ยวกินซีน
นะฮะ
ครับไปยับอยู่แล้ว ยับมันทางบ่
เอ้าควายกระจาย ยันเจ้ายับราคาคุณ <laughs> ยับราคาแค่แน่จ่ายแล้วล่ะ <laughs> พูเลอร์จับเงินนี้นะเจ๊คนนี้ว่า
เลยก็ได้
ลองนิดใหม่ก่อน
พอดีผ้าถ้าเอาซีน
ป้า ซื้อขนมหมูนะเบล
ล้านปลาย แดกแบบนี้ คักนี่
ว่าได้ขาหนึ่ง <laughs> เอามือนะ <laughs> ขาละแสนจะมาเอาอยู่ดอก
โอ้การเขียนเนาะ
ว้า <laughs> ผู้น้อยหิวเนาะ <laughs> ตัวขี้ดินพร้อม ค่อยจื้ออยู่ดอกขานี่ตัวขี้ดิน <laughs> อันนั้นว่าเขาปันให้เจ้านะซะสิ
น้องต้องเอามือ
<laughs> ยันว่าเขาปันนะเจ้า
หาจัง พักเวลามา ช่วยเป็นช่วยแหละ
ซอยเป็นซอยแม่เจ้านะไม่สดา
ช่วยนั่นเลย
อ้าวก็สบายดีอีกเทื่อนึงนะ ญาติคลิปแม่จันดีล่ะ มื้อนี้ก็ ที่แรกนะค่อยเมื่อเอาคันเบ็ดนะเพื่อแม่จันดีมาเอาซีนแต่พอล้มมาแล้วเพิ่นยัง โคยังมีแล้วนะก็ทันได้เอาเนอก็เลยมาสานต่อถ่ายต่อคลิปแม่จันดีเลยนะมาสอนเขากินหนังหมูป่าเจ้ากินหนังหมูบ้านบ่
สบายดี ไม่ได้ขึ้นป่าช่วงนี้ งัดแถวบ้านนี่ก็เป็นก็มากไป
อยากแถวบ้านเนาะตัวเลี้ยงดีขนาดเนาะวาลมอน
โอ้ยสุดยอดโลก
มันเป็นเป้งเป็นเป้งอยู่
เพิ่มตุ้ยให้เจ้าได้นะ
เพิ่มตุยเนาะแม่นแหละทรงนี่จ้อยแห้ง กินมันหมูลองเบิ่งดูมันละตุยบ่
เพชรขอบใจเพิ่นได้เพิ่นเลี้ยงหมูครับ
แม่นเลยเนาะ
สลองลงสะไหมได้เพิ่น
สลองน้องสาวบ่นี่นะป้าได้น้องสาวงามสลองพร้อมเนาะ แม่นสิเอาขี้หมูลงเกลือปลาบ่
ขี้หมูขี้ควายลงหมดเลย
แผนหลายอยู่ได้นี่ได้สองแนวได้นี่ขี้ก็ได้
ป่ากันเยอะเนาะ
<laughs> ปลาก็เยอะ
ญาติเฮายังมากินอีป่า
ปลาก็ยังมากินนี่บ่สอน
ทุกปีได้มากินมันม่อนได้
ปีนี้กินไม่ได้แล้วเข็นน้ำเต็มเสือ เลิกแห้ง อ๋อหนังกรอบบ่นี่นะ
แม่น
ยำมึงก่อน ถ้าเอาซีน
ผ่าตานี่นะ
หากินง่ายนะเพชร
<laughs> หากินง่ายเนาะ
หากินง่าย
เจ็บตาเลยไม่ได้ไป
กล่องจุนฟูนอยู่
นี่ตาตู้
ฮ้อนป้อยส่งปลานี่ฮ้อน
แต่หมู่บ้านนี่มันมีเยอะคือหมูป่านะมันหลายโอ้ผ่านซอนหลังตีนอยู่ว่าซอน
นิดเพิ่นล้างได้
ผ่านใหญ่เนาะโอ้มานจะเจอเลยเจ้าบ่ได้โหนะ
เออ นี่เอง เอาละมอนเนื้อปั่น
<laughs> มีแม่นบ่ละม่อนบ่
ละมอนเนื้อปั่นเนื้อเพิ่น ยามโหมันก็มาอันนั้น ตั้งนู่นนอนเนื้อปั่นเนื้อเพิ่น
เออ
มันน่ะมีเอา
เธอปั่นเฮอเนาะ
แต่เขาปั่นเฮาก็ซื้อละมอนนะ
โหแน่ อย่าไปแล้วได้นะ
โอ้นะ
นะ <laughs> มันจะคาบแลนแล้วโหอันหมูบะละม่อนเคยเยอะแล้วแล้วบัดนี้ พูดละแสน18พูดก็ตกอยู่ประมาณ1.8 ล้าน ได้หลายอยู่เปียงมันเฉอะ <laughs> ซีนกะ
ป่าเขาไม่เห็นมันเอาได้ป่าเนี่ย ฮะ ที่บ่
พอกินอยู่นะว่าเดี๋ยวก็
ฮะ
แล้วแล้วบ่สอน
เอาเลย
แล้วเอาไป
เหลียวละ
แล้วละเมอบัดนี้
แล้ว
เขาจะไปเอาแล้วปั่นเถอะเขาจะจ้างซื้อ
เอา
ก็ไม่เอา
เอานะ
ยังไง
เร็ว
เอาย่าผมได้เลย
<laughs>
ลงเอา
แล้วละกรี
เอาตัวนั้นบ่เยว
ยากยากดอกกระดูกมันนะเนาะ เขาเอาแย่ๆกินยาปันละ
เอานะเขาว่าพ่อแล้วเอาผู้ลายก็ได้เขาว่า
หลายคนขนาดเนาะว้าด พูดนี่มันจะให้นะไปโลกมัน
อ๋อแล้วบอกไปเอว คือมันไม่สีเนี่ยนะ
เจ๊ทางแน่ๆอันนี้ก็มันกลายที่ดูนะ
โอ้เอ๊ะเพิ่มมาตัวนี้เด้อมันรุน
แม่จะดีคือเอาหลายก็แล้ว
โอ้ยอันนี้น่ะของป้าเขาเอามาเฮอ
ฮะ เขาเฮอมาเฮอ
แมน
เขาเฮอฮิวเฮอเนาะ
แมน
ดีนะ โอ้ไปเที่ยวเราเลยดี
โอ้บ่าวสอนเอารถไถรถมาเอา ซีนขี่รถไถมาโลด <laughs> ได้เต็มแล้วบ่ ดินคงย้อยละโอ้รถเจ้านี่ของแท้เนาะจอดติดรถบ่ยา ก็มีต้องหันน็อตรุ่นนี้
ครับ
ເອົາຊີ້ນແລ້ວກໍເດີນທາງເມືອ ພໍດີເຮັດກິນແລງເລີຍນະ ຄ່ຳພໍດີພີ່ນ້ອງ. ເດີນທາງຮອດເຮືອນແລ້ວລະ. ຊີ້ນນີ້ກະພໍດີຖືມາເຮີເຂົາຖົງໜຶ່ງນະ ຖືເຮີອັນເຮືອນເຄີ ພໍດີເຂົາເອົາຊີ້ນຜູ້ລະພູດ ແຕ່ກະເຂົາຝາກເຮີຫິ້ວມາເຮີ ນ້ອງແມ່ຈະດີ ຈັກໜ້ອຍເຂົາມາເອົາ. ດຽວຊິຫາດັງໄຟກ່ອນບັດນີ້ນະ ດັງໄຟເຮັດຂອງຢູ່ຂອງກິນ. ຄ່ຳລະ ເຮືອນນີ້ນະ ສ່ຳຢູ່ທົ່ງໄຮ່ທົ່ງນານະ ສຽງເຂວດຮ້ອງແອດອັດແອດອັດໂລດນະ ເຂວດຕາແອະ. ໂອ້ ໄຟເກືອບໄໝ້ມື. ຊີ້ນກະມີຢູ່ ໜຶ່ງ ສອງ ສາມ ສີ່ຕອນໜຶ່ງໃນຊີ້ນ ໃນສ່ວນຫຼາຍເປັນມັນພີ່ນ້ອງເອີຍ. ດຽວຊິເຮັດກິນຊີ້ນນີ້ແຫຼະ. ຟັກເອົາຊີ້ນກັບກະດູກມານີ້ ໂຄ່ກິນນະພີ່ນ້ອງ. ໝູແບບນີ້ນີ້ມີແຕ່ໂຄ່ກັບປີ້ງເທົ່ານັ້ນ ເພາະວ່າມັນມັນ ມັນແຫ້ງ.
เอาหามา
ເຮັດໂຄ່ແຕ່ເນື້ອມັນພີ່ນ້ອງເອີຍ. ກ່ອນຈະໄປໂຄ່ກະດຽວຊິລ້າງກ່ອນນະ ຢ້ານມັນຖືກຂີ້ດິນຖືກໄປເລີຍ. ເຫຼືອຢູ່ຕອນດຽວຊີ້ນມັນນະ. ອັນນີ້ກະຍອມໆມັນນະ ສອງຕອນນະ ລວມໆມັນ ແລ້ວກະສ່ວນຫຼາຍກະເປັນມັນ. ມັນນີ້ຂ້ອຍບໍ່ໄດ້ເອົາເຊີເລີຍນະ ໂຄ່ນີ້ ຢ້ານມັນມີເປັນຕາກິນ. ລ້າງກ່ອນ ລ້າງຂີ້ດິນຂີ້ເດີນອອກ. ເຈົ້າວ່າຈາງບໍ່ຈັກລ້າງມັນແມ່ນຈະດີ ມີໂນ່ກໍຢ່າມັນດອກ.
ມັນບໍ່ເຈ້ນະ ມັນຢູ່
ມັນຢູ່ທີ່ເນື້ອເນາະ.
เดี๋ยวสิมาเต็ม หัวข่าก่อนพี่น้องเอ้ย หัวข่าเสื้อโคนะ เดี๋ยวสิมาปรุงก่อนวันนี้นะ สีหลายเติบนะ เครื่องปรุงกะเกลือแป้งโน่ เดี๋ยวซื้อได้พี่น้องเอ้ย เกลือแป้งโน่กับน้ำตาลหน่อยหนึ่ง แนวผ้าขาวเขากะมีหลายแนวอยู่ได้ หัวข่า หัวซีเคอร์ แล้วกะนี่นะ ใบมะขี้หูด หรือว่าใบมะกรูดนั่นแหละ เสิร์ฟกระเทียมนำ น้องจันดีมาแต่ทางเลอ
กินอีกแล้วบ่เข้าเลย
<laughs> พี่เลยอีละ อย่าไปกินข้าว อย่าลัดเอ้ยบ่นี่นะ ลัดเอ้ยฟ้าใสบ่ ฟ้าใสมาแต่เช้าเลย ส่วนอันนี้กะ ส่วนมันมันนี่กะเดี๋ยวสิเก็บไว้ก่อน เก็บใส่ตู้ไว้ก่อนพี่น้องเอ้ย ມັນກໍມີແຕ່ທອດຈືນນັ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ ຈືນເອົານ້ຳມັນ ຫຼືວ່າແກງໃສ່ລູກໄມ້ກໍແຊບຢູ່ນະ. ມີແຕ່ໄຂມັນມັນທັງໝົດເລີຍນະ ເພງມັນທັງນັ້ນ ມັນຫຼາຍໂພດ ເປັນໂລປາຍພຸ້ນ. ແມ່ຈັນດີ ຖ້ານ້ຳລາຍໄຫຼເດີ ສີມືຂ້ອຍເດີ.
ບໍ່ ຂ້ອຍຊິຍົກໂປ້ຕະຫຼອດ.
ຍົກໂປ້ຕະຫຼອດ ຊ່ຳນ້ອງຈັນດີແລ້ວບໍ່?
ແມ່ນ.
ດີຄັກແລ້ວບໍ່ຕາເຈົ້ານະ?
ກະ
ຍັງມີຄັກປະເລີບໍ່?
ຍັງມີຄັກປະເລີ.
ຄືເປັນແດງໆໜ້ອຍໜຶ່ງເນາະ.
ແມ່ນ. ມັນຍັງເຄິ່ງຢູ່.
ແມ່ຈັນດີເພິ່ນມີສຳບາຍນະ ຊ່ວງນີ້ນະ ເຈັບຕາ ທັງຈ່ອຍທັງເຈັບຕາ.
ກິນເຂົ້າກໍມີ
ເພາະສະນັ້ນກະຄວາຍເຖົ້າແມ່ຈັນດີ. <laughs> ລູກສາວ
ຈ່ອຍແຮງຈ່ອຍ ເອົາໄປຈະມາໂຮມ.
ມາມື້ນັ້ນກະເຄິງນີ້ເປະໝົດ ກໍເລີຍເອົາມາຕາກພີ່ນ້ອງເອີຍ ຕາກກັບຝົນຕົກລິນຄູ່ມື້ ກໍເລີຍບໍ່ມີບ່ອນຕາກ ກໍເລີຍຕາກຢູ່ນີ້ນະ. ໂອ້ ຫອມຂະໜາດບັດນີ້ນະ ໜ້າຈະຊິມໄດ້ແຫຼະ ຟົດເຖິງແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ. ບໍ່ໄດ້ເຊີນ້ຳເລີຍນະ. ເບິ່ງ ຊິມເບິ່ງກ່ອນ. ແຊບອີ່ຫຼີເດ້ແມ່ຈັນດີເອີຍ.
ແຊບບໍ່?
ໄດ້ກິນຢູ່ບໍ່ໂປ່ງເບິ່ງດຽວນີ້? <laughs> ໂທ້ ເກືອບໄມ່ໄດ້ກິນ.
ຂາດອັນໜຶ່ງ.
ແມ່ນເລີ
ຂາດນ້ຳກະທິ.
ນ້ຳກະທິ.
ແມ່ນ.
ເອະ ຈະວ່າຂາດນ້ຳກະທິ ມັນຫວານບໍ່ແມ່ໃຈດີ?
ຫວານ.
ວ້າເຈົ້າ ແມ່ໃຈດີວ່າຫວານ ຕິລະບັດນີ້ ເຊຟນ້ອຍຕິລະ. ອົບເດ້ແມ່ໃຈດີ ອັນນີ້ນະ.
ແມ່ນບໍ່?
ມະຂວິດມັນໜ້ອຍກໍລະ. ອ່ະ ຕັກນຳແມ່ໃຈດີ. ນ້ອງໃຈດີວ່າພໍຂີ້ຫຼາຍໂລດ. ຂ້ອຍມັກນ້ຳນະແມ່ໃຈດີ. ບໍ່ເຫຼືອນະ. ຂອງກິນກະນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ ສຳເລັດນະ. ມາເດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເດີ ກິນເຂົ້າແລງນຳດຽວ. ໂຄໝູມື້ນີ້ນະ ໂຄໝູ ຫຼືວ່າອົບໝູ. ທາງນ້ອງຈັນດີກໍໄປລັດເອີຍເພິ່ນລະ ລຸລຸງນະ. ເພິ່ນຫາກະກັບມາແຕ່ເຮັດງານຢູ່ໄທພຸ້ນລະ. ແຊບຢູ່ລະ.
พอดีว่าเพิ่นมากับแม่เพิ่น มาเฮาโฮงเฮน มาส่งลูกเฮาโฮงเฮนนะ พอดีว่าตอนไปนี่ไปหมดครอบครัวนะ สามคน แม่ พ่อแม่ลูกนะ แต่ลูกเพิ่นใหญ่แล้ว พอดีเฮาโฮงเฮนน่ะนะ ก็เลยกลับมาเฮาโฮงเฮนปีนี้ นั่งกินข้าวผู้เดียวมื้อนี้ กินข้าวท่าเขาแม่จันดีกับน้องจันดี กินไปกินมาก็อิ่มแล้วพี่น้องเอ้ย เดี๋ยววันนี้ก็สิได้หาพักผ่อนก่อนนะ ผ่อนไปหน่อยนึงก็สิได้หาอาบน้ำก่อนพี่น้องเอ้ย สำหรับคลิปนี้ก็สิได้ขอถ่ายให้พี่น้องเบิ่งส่ำนี้ก่อน ขอบมกขอบใจหลายสำหรับการติดตามหรือว่ารับชมเป็นกำลังใจมาโดยตลอด และก็คอมเมนต์ให้กำลังใจตลอดมา